สิบโมง สิบโมงเช้านะคะ วันนี้ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี พี่น้องท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามาดูคลิปของแม่ริน Rin Switzerland นะคะ สวัสดีตอนสายๆค่ะ จากภูเขาสูงประเทศ switzerland เมื่อคืนนี้หิมะตกค่ะเพื่อนๆ ดูสิ บรรยากาศตอนนี้คือ สวยงาม ขาวเต็มไปหมดเลย โอ้ มีรอยคนเดินแล้ว นี่ รอยคนแล้วก็รอยหมา แสดงว่าบ้านข้างๆนี่แหละ พาหมาไปเดินเนาะ โอ้ ดู ต้นแอปเปิล <laughs> ขาวเต็มไปหมดเลย เมื่อวานนี้แดดออกนะ พอมาวันนี้ หิมะตกเฉยเลย ก็เลยต้องออกมา ถ่ายเอาบรรยากาศหน่อยค่ะ นานๆจะได้ออกมาจากบ้าน ทีหนึ่ง ดูนะทุกคน โอ้ย ไป <coughs> แล้วก็นานแล้วที่ไม่ได้อัพ ไม่ได้อัปเดต คลิปยาวใน YouTube เลยเนาะ วันนี้ลง ลงคลิปซะหน่อย ก่อนที่เพื่อนๆจะลืม ก่อนที่ช่องจะ โดนปิด <laughs> โดนปิดสร้างรายได้นะคะ ก็ไหนมา อัปเดตหน่อย ก็เป็นทางเดิน เข้าป่านะคะ ที่ท้ายหมู่บ้านเหมือนเดิมนะ นี่ก็เป็นทางที่มาเดินประจำเลย แต่ว่าแม่ลินจะเดินเข้าไปถึงแค่ ทางเข้าป่า แม่ลินไม่ได้เข้าป่านะคะ เพราะว่ามัน เข้าไม่ได้หรอก เป็นแบบนี้ เดี๋ยวลื่นนะคะ เพราะว่า ก็เพิ่งผ่าตัดมา ได้สามเดือนค่ะ ต้องระวัง เมื่อกี้ก่อนออกจากบ้านสามีก็บอกว่าเธอระวังนะ จะไปลื่นล้มใน ใน ลื่นหิมะนะคะ ล้มอยู่คนเดียวในป่านะ อืม เพราะว่าถ้าล้มมานี่ก็คือแบบ หนักอีกนะ โอ้ทุกคน มันสวยมาก เพราะสวยมากจึงอยากแบ่งปันมาให้ชมนะคะ เพื่อนๆ ดู คือไม่เล่นเอาโทรศัพท์ถ่ายนะคะ GoPro มันใช้เวลาในการอัปโหลดค่อนข้างนาน ก็เลยไม่ค่อย ใช้โทรศัพท์นี่แหละมันถ่ายสะดวกดี นี่ ทางเข้าหมู่บ้านก็อยู่ด้านล่างนี้นะคะ นี่นะ ถนน คือ มองไปทางไหนก็สวยหมดเลยนะ ขาวเต็มเลยดู เฮ้ย วันนี้เป็นวันที่ทุกคน ก็มีความสุข <laughs> แล้วก็มีความทุกข์ด้วย <laughs> เพราะว่ามันต้องกวาดหิมะออกจากถนนนะทุกคนบางคน ก็ไม่ได้ชอบหนาวๆเนาะก็ ต้องมาก่อฟงก่อไฟแบบนี้ค่ะ ตามบ้านนอกแบบนี้ก็จะต้องก่อไฟนะคะ เพื่อนๆดู ทางโน้นก็เป็นด้านล่างนะคะ หมู่บ้านอยู่ข้างล่างโน้น ภูเขาอีกฟากหนึ่งก็เป็นทางนั้นนะ นี่ แล้วก็เป็นหมู่บ้าน ที่มะรินชอบถ่ายภาพอยู่ประจำตรงนั้นนะคะ เป็นหมู่บ้านที่อยู่ ด้านล่างของพวกเรา แต่ว่าอยู่คนละ คนละภูเขา ตรงตรงกลางมือนี่ค่ะ จะเป็น เป็นหุบอยู่ เป็นถนนเส้นปกติ เส้นทางหลวงนะคะ แล้วตรงฟากนั้นก็เป็นภูเขาอีกลูกหนึ่ง นี่ เดินมาเมื่อกี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ บรรยากาศ โอ้ย สวยงาม ไป ไปเดินต่อ ให้ดูสิทุกคนดูหิมะบน ใบไม้เนี่ย กิ่งไม้เนี่ย มันจะไม่ให้บอกว่ามันสวยได้ยังไงล่ะ อ๋อคนนี้เดินไปแล้วก็เดินกลับแล้วนะ รอย รอยรองเท้า เดินสองคนหรือเปล่า กล้องมันอาจจะสั่นหน่อยนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมนะ เพราะว่ามันเดินบนหิมะเนาะ มันก็จะครอกแครกครอกแครกนิดนึง คือถ่าย ถ่ายแบบไม่ต้องตัดต่อคลิปเลยนะ เอาแบบ เอาแบบสดๆ เอาแบบ จริงๆเลย นี่ เพราะว่าจะได้เห็น บรรยากาศจริงๆ บรรยากาศแบบเรียวเลยนะ ไม่ได้จะเดินไปถึงฝั่ง ถนนโน้นนะ ไอ้ฝั่งทาง ทาง เข้าป่าโดย โดยไม่ตัดต่อคลิปเลยค่ะ จะเดินไปยาวๆเลยนะ ประมาณน่าจะใช้เวลา สิบนาทีอยู่ทั้งหมด เพราะว่าเดินไปด้วยหยุดไปด้วยเนาะ อ๋อเมื่อกี้เขาเดินมาถึงแค่นี้เอง รอยคนกับรอยหมานี่เขาก็ไม่ไม่มีรอยเดินแล้วค่ะนี่ ไม่ได้เดินต่อแล้วนะทุกคนดูสิ โอ้ย ไปเราจะไปประเดิมวัน คนแรกเลยดีกว่า ดู เดินคนเดียวสบายสบาย นี่ ในรถ ปึ๊บ รถขึ้นมาบนหมู่บ้านค่ะดูกิ่งไม้ ขนาดกิ่งไม้มันยังเป็นแบบว่าลวดลาย โค้งเว้าสวยงามเลยเนาะ นี่ถ้าเป็นหน้าร้อนที่นี่ก็จะมีชาว คนที่เขาชอบเที่ยวป่าค่ะ เดินมาเยอะอยู่นะ เพราะว่ามันเป็นทางเดินป่าที่เชื่อมระหว่างสองหมู่บ้าน โอ้ย จะไปถึงไหมเนี่ย ทำไมมันเริ่มหนาวแล้ว มันก็จะขาวไปหมดแบบนี้เลย วันนี้ชวนสามีขึ้นไปที่บ้านบนเขานะ อยากจะไปถ่ายบรรยากาศสวยๆ หิมะมันคงเยอะกว่านี้แหละ แต่ไม่รู้แกจะไปหรือเปล่า ตอนบ่ายกินข้าวเที่ยงเสร็จก่อนนะ ค่อยว่ากัน แต่ว่าตอนนี้มาถ่ายเอาบรรยากาศที่นี่ก่อนนะ สวยหรือเปล่า โน่นรถกำลังไป ข้างล่างมองไม่เห็น เจ็ดนาทีแล้ว <laughs> ยังไม่ถึงไหนเลยค่ะ ดูหมู่บ้านข้างล่างนะคะ เห็นไหม อืม มันสวยงาม ตรงนี้ก็ทางเดินเมื่อกี้เดินมา ต้นไม้ มีแต่ความสวยงามวันนี้ ดวงอาทิตย์น่าจะไม่ขึ้นหรอก นี่ดวงอาทิตย์อยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ น่าจะมองไม่เห็น ไป กี่นาทีก็เท่านั้นนะคะ คือถ้าเกินสิบนาทีก็คือเกินสิบนาทีนะ เพราะว่าแม่ลินก็จะถ่ายไปหยุดไป เดินไปหยุดไป โอ้ย มันก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะ เดี๋ยวสักพักวันวันก่อนเนี่ย หมอก หมอกลงอะมองไม่เห็นเลยนะ ดูตรงนี้ก็เริ่มจะมีหมอกแล้วค่ะนี่ หมอกเริ่มขึ้นมาแล้ว นี่แหละที่เขาบอกว่าสวยเหมือนสวรรค์บนดินอะไรแบบนี้มันก็คงจะไม่เวอร์ไปหรอกเนาะ มันก็มันก็พูดได้แหละ เพราะมันก็สวยจริงอะ แต่ว่าถ้าต้องเป็นที่แบบว่าบนภูเขานะคะ ที่มันสวยๆเนาะ <coughs> แต่ถ้าไปในเมืองแบบนี้แม่ลินก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่ามันอากาศมันร้อนคนมันเยอะ แล้วพวกท่อขยะท่อน้ำสิ่งปฏิกูลแบบนี้ค่ะ มันก็เหม็น ก็เลยไม่ชอบทั้งควันรถด้วย คนเยอะแยะเลย อากาศร้อนแบบนี้ ก็เลยไม่ค่อยเข้าในเมืองเท่าไหร่ค่ะ เลยไม่ได้ค่อยถ่ายบรรยากาศในเมือง อีกอย่างก็คือมันคนเยอะเราไปถ่ายชาวบ้านเขาโดยไม่ได้รับอนุญาตเราก็ไปละเมิดสิทธิของเขาเนาะ ก็เลย จะมีแต่บรรยากาศ ป่าเขาลำเนาไพรค่ะ ดูนะ จะย้อนให้ดูหมู่บ้านอีกฝั่งนี้นะคะ มุมประจำเลยตรงนี้ เพราะมันเห็นวิวได้แบบ เยอะแยะ เลย ไป ใกล้ ใกล้ถึงแล้วค่ะทางเข้าป่า ตรงนี้เอง นี่ โอ้ สวยงาม งามแท้ งามอีหลีอีหลอจ้ะพี่น้องเบิ่ง หิมะบนนี้ อืม นี่ เข้ามาเดินถ่ายคลิปพูดคนเดียวอยู่ในป่าเงียบๆนี่แหละ โอ้ยดู บน อันนี้เป็นภูเขาก็จะมีแต่หิมะขาวเต็มเลย เดือนนี้ปลายเดือนมกราแล้วกุมภามีนา เมษานั่นแหละถึงจะเห็น เห็นใบหญ้าใบอะไรต่างๆขึ้นมาใบไม้เริ่ม เริ่มแตกใบ ก็ประมาณเดือนเมษาค่ะดูนี่ทุกคน ก็มาถึงทางเข้าป่าแล้วนะคะ เป็น เก้าอี้มานั่งชมวิวตรงนี้ ก็ยังอยู่เหมือนเดิม มันมีแต่ รอยอะไรอ่ะ เนี่ย รอยสัตว์ป่าเดินเหรอ รอยกวางเหรอ อย่าบอกนะว่ารอยหมูป่า รอยอะไรมา เนี่ย กลิ้งบนนี้ มานอนบนนี้ มันก็มีรอย สัตว์ป่าเดินนะคะ สัตว์ป่าหรืออะไรเนี่ยเหมือนกับรอยจักรยานเลยอะ แต่มันไม่ได้มีคนรอยเดินคนเดินเข้ามานะเมื่อกี้ นี่มันเป็นรอย มันรอยจักรยานเลยนะ แต่ว่าน่าจะเป็นรอยสัตว์ป่านั่นแหละเพราะว่ามันเข้าไปทางโน้น <laughs> ลุยป่าในโน้น ลุยป่าเข้าไป นี่นะคะก็เป็นทางเดิน ป่าที่ท้ายหมู่บ้านของพวกเราค่ะ ซึ่งฤดูร้อนมะเร็งก็จะมาเดินทุกไม่ทุกวันหรอกวันไหนฝนตกก็ไม่ได้มา วันไหนหมอกลง จัดก็ไม่ได้มานะคะถ้าวันไหนอากาศดีๆแดดดีๆก็มาเข้าป่าเก็บเห็ดก็เดินไปทางนี้แหละ แล้วก็ค่อยปีนภูเขาขึ้นไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะบรรยากาศยามเช้าสิบโมงกว่าๆแล้วแหละ ก็ หิมะตกนะคะแม่ดินก็เลยเดินออกมาจากบ้าน มาถ่าย เอาวิวสวยๆมาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ดูไปด้วยกันถึง เอ่อ อะไรล่ะ ความสวยงามของประเทศ switzerland นะคะ ในฤดูหนาวในวันที่หิมะตกมากๆเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ เอ่อที่เข้ามารับชมเนาะ แล้วก็ ถ้าชอบหรือหรือ ยังไงก็ฝากกด ไลค์ติดตามให้แม่รินด้วยนะคะทุกคนเพื่อที่ว่าแบบยังไงล่ะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะในการ ทำคลิปค่ะเผื่อ ไปเจอบรรยากาศสวยๆที่ไหนนะคะแม่รินก็จะได้ถ่ายเอามันเอามาให้เพื่อนๆได้ดูอีกนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะสวัสดีค่ะ